กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมณัฐวิกเกอร์นะครับ และวันนี้เราก็มีข่าวสารจาก เคปเพอเรียส มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วนะครับ เคปเพอเรียส New นะครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีข่าวสารอะไรบ้างครับ ส่งท้ายปีนี้ด้วยการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมนะครับ มาพูดถึงเบาะแสความลับของผีไอติมกันต่อครับว่าในภาค แปด จะเป็นยังไงนะครับ และเกมแม่ชีชั่วร้ายด้วยครับ สำหรับการช่วยเด็กๆจากการซักผ้านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการแจ้งวันจำหน่ายของ ไอศครีม แปด คุณพร้อมฟังกันแล้วหรือยังครับ ตอนนี้เราขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว เคปเพอเรียส และนี่ก็คือห้องประตูสีชมพูนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นภาพ fan art นะครับ ที่มีผู้ชนะการประกวด fan art ของ ไอศครีม แปด นะครับ อันดับที่สามครับ หินของ ไอศครีม แปด ครับ คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเบาะแสนะครับ ในเกม ไอศครีม ทั้งหมด แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ เรามาดูกันครับ เหล่านี้ฮะคือเบาะแสจากเครื่องปั่นไฟที่ไม้พูดถึงในตอน trailer นะครับ นี่เป็นแผนสำหรับประดิษฐ์สิ่งใหม่ของรอสนะฮะ มันคือแผนพิมพ์เขียวนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นรูข้างล่างนะฮะ ตอนนี้เราสามารถที่จะลงทะเบียนได้ใน Google Play และ App Store นะฮะ นี่คือเหมือนจะเป็น skin ของ J ใน ไอศครีม นะครับ เรื่องอันดับที่สองนะครับ Evil Nun ใน พี ซี Console นะครับ ก็อันนี้จะเป็น Evil Nun ในคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ มีการอัปเดตและการเพิ่มบทใหม่เหมือนในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะไม่ได้มาทดลองให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็เราลองไปดูกันได้นะครับ สำหรับ Evil Nun The Broken Mask วันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ สำหรับบน พี ซี นะครับ ก็ต้องเป็นแฟนคลับบน พี ซี นะฮะ มันก็เหมือนจะมีหนูยักษ์ด้วยนะฮะ วิ่งไปวิ่งมา ซึ่งก็จะสมจริงเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นตะแกรงที่มองเห็นห้องต่างๆนะครับ ซึ่งภาพก็จะสมจริงน่ากลัวกว่านะฮะ พร้อมเพลงประกอบนะครับ และ วอลเปเปอร์ ด้วยนะครับ คุณก็จะสามารถเข้าถึงก่อนใครนะคอนโซลจะมาในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้นะครับสำหรับ Evil Nun The Broken Mask นะครับ เรื่องอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของ Ice Scream แปด และวันปล่อย Ice Scream แปด นั่นเองครับ Final Chapter นะครับ ซึ่งจะมีแม่ชีกับไอศครีมอยู่ในภาคนี้นะครับ
To kill
เป็นเวลานานแล้วนะครับที่เราได้ยินเสียงเพลงของรอสนะครับ
Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice.
เสียงรถไอติม นะครับ ที่เมืองหมู่บ้านไอศครีมนี้มีความทรงจำมากมายนะครับ เรื่องราวของไมค์เจเด็กๆหลายๆคนนะที่ติดอยู่ในโรงงานอันมืดมิดโรงงานที่จับเด็กมาทำไอศครีมนะครับ
Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream.
แต่หลังจากที่เด็กๆพยายามมามากนะฮะในที่สุดเด็กๆก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งนะครับ และเร็วๆนี้ครับคุณพร้อมที่จะฟังกันแล้วหรือยังครับ Ice Scream แปด Final Chapter นะครับจะปล่อยวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เวลาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามฮะและจะมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะครับ เราจะเข้าร่วมการประชุมจากเกมนานาชาติบิลเบลนะครับ ก็มาลองดูกันได้นะ เขาบอกว่าจะมีการถ่ายทอดสดในชุมชนพัฒนาของ เคเพอเรียสนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่เหมือนจะเป็นห้องอะไรบางอย่างนะฮะที่มีแม่ชีกำลังถือค้อนและมีไอศครีม ซึ่งในภาคนี้นะฮะเราจะเห็นแม่ชีและไอศครีมนะฮะมาอยู่ด้วยกันนะครับและรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้ผมณัฐวิกเกอร์ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ